แต่ประเด็นของเรื่องนี้ก็อยากจะเล่านิดนึงตรงที่ว่ามันก็มีประเด็นจุดเปลี่ยนสำคัญอย่างหนึ่งในชีวิตว่าถ้าทำดีแล้วอ่ะมันจะมีเกราะป้องกันตัว
อืม นี่
เรื่องของเรื่องคือไทยลีกสตอรี่ผมก็ดำเนินต่อไปนะฮะ
อ่าทำไป
ผมทำเสร็จคือสมมติผมตั้งว่าจะทำวันนี้นะ
อืม
รายการออกอากาศพรุ่งนี้
อ่า
พรุ่งนี้ผมจะหยุดเพราะว่าผมจะลากยาวทำจนแบบตีสามตีสี่กลับบ้านตีห้า
โอเค ทั้งคืนอ่ะจนน็อกเลยจน จนพร้อมที่จะ on air
on air เสร็จผมกลับบ้านหกโมงนอนแล้วก็ยาววันนั้นก็เป็นผมเหมือนปกติทั่วไปผมกลับบ้านนอน on air ก่อนแล้วโทรศัพท์แต่ก่อนอ่ะพอมันปิดเครื่องอ่ะเปิดมามันจะบอกใช่ไหมว่ามีกี่เบอร์โทรโทรหาแต่ก่อนอ่ะบอลเบอร์โทรอ่าโทรศัพท์รุ่นเก่าๆแต่ก่อน
อ่าอ่าอ่า missed call
แม่งเป็นร้อยเลยเว้ย
เฮ้ย
ตื่นมาตอนบ่ายวันรุ่งขึ้นอ่ะว่าเหี้ยใครตายวะ
เออเออ
แล้วเบอร์ที่โทรมาแม่งเป็นเบอร์ของคนในออฟฟิศทั้งนั้นเลยแล้วก็มีคนหนึ่งโทรมาพอดีเลยตีดมาแล้วผมก็รับ
เออ
มด มึงโดนไล่ออกแล้วมึงรู้หรือเปล่าเออผมแบบอะไรวะ
เฮ้ย
มันก็เอ้ยโทรหาพี่โยโทรหาพี่โยเออเราก็เลยโทรหาพี่โยแกก็บอกว่าขออนุญาตเอ่ยนะครับ
อ่า อ่า
คุณลวิโหลทองอ่ะ
อ่าอ่า
บอกว่าจะไล่ผมออกพี่โยเลยบอกว่าเออเดี๋ยวมันเกี่ยวกับรายการนี้แหละ
อ๋ออ๋ออ๋อ
บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มึงไม่ต้องทำงานนะมึงมาตอนเย็นๆเพราะว่าพี่พี่วิจะเข้ามาตอนเย็น
มาคุย เฮ้ย
เพื่อที่จะมาคุยจบแค่นี้ได้ไหม
เฮ้ยไม่ได้สิมึงเล่ามาขนาดนี้จะใครแบบมาจบได้ไงล่ะ
ไม่ได้ วันรุ่งขึ้นอ่าผมก็ไปตอนเย็นโอ้โหทุกคนเหมือนเหมือนผมจะตายห่า
เออ
ไม่น่าเลย
เหมือนคนเข็นเข็นคุณมาจากแบบห้องไอซียูเงี้ย
เออแล้วแบบ คือแบบกูไม่ได้ตายกูจะโดนไล่ออกเฉยๆเราก็คือในช่วงเวลาตรงนั้นเราก็ทำใจแล้วแหละว่าเออเขาเราเข้าใจแหละว่าโอเคมันก็เรื่องขององค์กรเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ เออ อืมออกแน่
โอเคไม่เป็นไรแล้วเขาก็ให้ผมไปนั่งในห้องผมแต่เขาก็คือคุยเรื่องอะไรเสร็จเพเหระผมจำได้เลยนะวิธีนั้นน่ะ
อืม อืม อืม
คุณลวิอ่ะกินถั่วสบายใจ กูนี่จะตายอยู่แล้ว แล้วเขาก็คุยกันนานมากนะในความรู้สึกเราอะนะ
เออเออเออ
สิบสิบห้านาทีคุยอะไรกันเรื่อยเปื่อยเออ
ไม่ถึงกูสักที เออเออ
จนแบบมันบีบหัวใจว่าเออจะไล่ก็ก็ไล่ก็เออจะได้รู้ว่ายังไง
เออเออว่ามันจะยังไงวะ เออเออเออ
จนแบบอ่ะอ่ะเรื่องไอ้น้องคนนี้ว่ายังไง
อืม
เขาก็ให้ผมเล่าว่าผมทำอะไรวะผมก็เล่าให้ฟังว่าผมทำรายการเนี่ยผมทำคนเดียวอย่างเงี้ยเงี้ยเงี้ย
อืมอืม อืม อ่าอ่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้อ่า
พี่โยก็ support ไงพี่โยก็บอกว่าเออน้องคนเนี้ยก็
อ๋อ เอ้ยมันมีฝีมือนะอ่า
เฮ้ยเออมันเบอร์หนึ่งของผมเลยนะครับนู่นนี่อะไรเงี้ยแล้วพี่วีก็เลยถามว่าทำนองนะฮะว่ามันมีสโมสรเนี่ยอื่นเนี่ย
เออเออ อืม
มันมาจ้างมึงหรือเปล่าวะให้มึงทำแบบเนี้ยคือเรื่องเรื่องเนี่ยในเนื้อหารายการเนี่ยฮะมันจะมีอันเรื่องอยู่ช็อตหนึ่งว่าตัดสินผิดพลาดที่สุด
ช็อตหนึ่ง อืม
คือเราทำด้วยความบริสุทธิ์ใจเพราะว่าในทุก week มันก็จะมี
เออเออเพราะเราทำในฐานะแฟนบอลด้วย
มันจะมีแบบกรรมการตัดสินพลาดเยอะเออแล้วมันมีช็อตหนึ่งใน
อ่าเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
week นั้นก็คือเหมือนกับเป็นช็อตที่เมืองทอง
อ่า
ซึ่งก็แน่นอนเรื่องของการเชื่อมโยงรู้กันนะเมืองทองกับสยามกีฬาก็เป็นเจ้าของอะไรเงี้ยไปทำฟาวล์ในเขตโทษ
อ่าอ่า อืม อืม
ผมยังจำได้เลยคนที่ทำก็คือพี่เจษฎาจิตสวัสดิ์ตอนนั้นเป็นกัปตันทีม
พี่เจต กัปตันทีมด้วยกองหลังทีมชาติไทย
อ่าเจอศรีราชาเหมือนแกแกไปเหยียบเหยียบเท้านักบอลศรีราชาแหละเป็นจังหวะเหยียบบอลช้าโอ้โหแม่งก็เชื่อมโยงกันชิบหายไว้ปวงกันหมด
อืม ทำไม โอ้ยรายการกูจะอยู่ยังไงไม่ได้
แล้ว
แต่ละคนที่เจอ
อ้าวคุณอยากได้ไหมเรื่องมัน
ได้ดีมากเลยชอบ
แล้วกรรมการไม่เป่า
เออ
เสร็จปุ๊บไอ้ฟุตที่มันเป็นถ้าคนตัดงานจะรู้ถ้าสมมุติว่า footage มันน้อยอ่ะ
เออ
มันจะมีก้อนเท่านี้
อ่า
ก้อนนิดเดียวไอ้เราเนี่ยเวลาลงเสียงเนี่ยเสียงก็ยาวขนาดนี้ไง
เออเออต้องต้องซ้ำหน่อยต้องซ้ำ
โอ้โหซ้ำแบบ แล้วเราก็ตัดสินผิดพลาดที่ผลครับจบซึ่งเราไม่มีเจตนาอะไรใดๆเลยใช่
ไม่ได้คิดอะไรเลยแต่ว่าประเด็นคือเขามองว่ามึงไปขยี้ทำไมอ๋อ
มัน ใช่ แล้วเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยมึงรับเงินจากที่ไหนมาหรือเปล่า
เออเออไหนมึงพูดให้กูฟังสิมึงทำไมจะขยี้ขนาดนี้วะ
อ่าไง ผมก็ตาใสเลยผมว่ารับ
เออไม่มี
ก็ผมไม่ได้รับครูไม่ได้ตังค์สักบาทเลยทำไง
เออ เออ
แล้วก็กินถั่วคุยเรื่องอื่นกันต่อ
แค่นี้
ผมก็
กูรออีกแล้ว
เออยังไงวะ
เออกูรออีกแล้ว
แล้วก็ สุดท้ายเขาก็วนกลับมาอีกรอบหนึ่งว่า พี่พี่ถามว่าน้องได้เงินเดือนเดือนเท่าไหร่
อืม
พี่พี่ก็หันหน้าไปหาหัวหน้าขึ้นเงินเดือนให้น้องมัน
อืม
ผมก็งงเนี่ย
เอาแล้วที่ที่คนบอกกูจะโดนไล่ออก
เออผมก็งงเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นวะอะไรเงี้ย
เออเออ
คือเรื่องเรื่องพี่บอกว่าผมมีฝีมือคือรายการแบบเนี้ย
อ๋อเขาเห็นเขาเห็น
มันไม่เคยมีมาก่อนในช่องของเราเนี่ยมันมีอะไรก็ไม่รู้นู่นนี่แต่น้องมันทำได้น้องมันทำเองเพราะฉะนั้นก็สนับสนุนมัน
เออเออ อืม อ่า
คดีพลิกเว้ยคืองงกันหมดนั่นคือจุดจุดครั้งหนึ่งในชีวิตที่แบบผมผมมองว่าคุณลวีนะ
อืม
ผมมีความรู้สึกว่าผม ผมศรัทธาแกนะ
เออเออ
เพราะว่าคนระดับ คุณลวิ
เจ้าของเลยนะเจ้าของเลยนะ
พี่วิอ่ะคือเขาเขาไม่ได้มาสัมผัสทุกคนหรอก
เออเขาไม่จำเป็นต้องลงมา
ไม่มีโอกาส ที่จะสัมผัสแต่เราเข้าเข้าไปสัมผัสเนี่ยเรารู้เลยว่าแกเป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่ใจดีซึ่งซึ่งเราโชคดีที่ได้เข้าไป
อืม เออเออ เออเออ เอาที่คุณอยู่ในวงการฟุตบอลไทยมาเป็นตัวจริงฟุตบอลไทยมาเนี่ยเป็นสิบปีเนี่ยอยากให้คุณจัดทีม Thailand เอ็กซ์ ไอ ในมุมของคุณนะจัดมา
ไอ้นักบอลเนี่ยนะเอาตรงๆไม่ได้ซีเรียสหรอกเราไม่เลือกเขาอะไรเงี้ยแต่แฟนบอลเนี่ยอย่าดราม่ากันนะ
อืม เออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะ
ไม่ใช่แบบเอ้ยทำไมไม่มีอย่างเงี้ย
เอาเอาตำแหน่งเอาระบบอะไรระบบมา
ผมเนี่ยชอบระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง
สี่สองสามหนึ่ง
สี่ สอง สาม หนึ่ง ในยุคนี้ผมว่าครบเครื่อง
อ่ะผู้รักษาประตู
ประตูนี่ผมเลือกพี่ตีสินทวีชัย
อ่าโกศินนะโกศินหรือสินทวิชัยในปัจจุบัน
เพราะผม โอ้สินสินทวีชัยนี่แหละนะฮะผม
เพราะ
ผมมองว่าสินทวีชัยเป็นผู้รักษาประตูที่มีครบทุกอย่าง
อืม
ฝีไม้ลายมือไม่ต้องห่วงแล้วก็สิ่งสำคัญคือเรื่องของความเป็นผู้นำ
อ่า เออ
ประสบการณ์
และความเป็นมืออาชีพนะทุกวันนี้ยังเล่นอยู่เลยนะ
ถูกต้องถูกต้องใช่ผมมองว่านี่คือตัวอย่างที่ดีของบ้านเรานะ
เออ อ่า
ท่านนายกสมาคมนักฟุตบอลอาชีพ
โอ้โหมีตำแหน่งแล้วไหม
เลียเลียหน่อยครับ
อ่ะแบ็คขวา
แบ็คขวาผมให้สุรีสุขะผมว่าสุรีสุขะนี่น่าจะเป็นแบ็คขวาเบอร์ต้นในบ้านเราที่หาคนจับยากแล้ว
อืม อ่าในช่วงที่เขาพีคนี่เขาดีจริงนะสุรีเนี่ยโอ้โหทั้งเกมรับเกมรุกนี่วิ่งไม่มีหมด
ดีจริงจริง ดีจริงผมมองว่าสุรีครบเครื่องอะ
อ่าโอเคแบ็คซ้าย
แบ็คซ้ายเลือกยากมาก
นี่แหละจะจะพังตรงแบ็คซ้ายนี่แหละกูว่า
แบ็คซ้ายผมชอบพี่โอ่งดุสิต
อ่าดุสิตเฉลิมแสนดาราเอเชีย
คือ คือจริงๆอ่ะมันจะมีสองคนแหละมันจะมีอุ้มธีราทร
ถ้าดีใจแก อืม
กับพี่โอ่งนี่แหละ
อืม
ผมผมเลือกพี่โอ่งในมุมที่ว่าผม
ไม่เป็นไรนี่มันทีมคุณคุณเลือกได้
ผมมองผมมองว่าพี่พี่โอ่งอ่ะเป็นเป็นนักฟุตบอลที่มีความครบเครื่อง
อืมอืม
คือก่อนหน้านี้เขาเล่นกองกลางเล่นกองหน้ามาก่อนแล้วพอเล่นทางซ้ายเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นนักฟุตบอลที่แบบมีทุกอย่างจ่ายบอลได้เติมเกมได้
อ่า เออ ลูกนิ่งก็เล่นได้
ถูกต้องเพราะฉะนั้นผมผมว่าเลือกยากพอสมควรแต่ผมผมให้พี่โอ่ง
อืม อ่าดุสิตเฉลิมแสนนะฮะคู่เซนเตอร์แบ็ก
เซนเตอร์เนี่ยผมมองในมุมของการใช้งานจริงนะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีตัวเชิงบอลคนหนึ่ง
อืม ตัวเชิงตัวหนึ่งตัวชนตัวหนึ่ง
ตัวเชิงตัวหนึ่ง
อืม
ตัวเชิงเนี่ยผมให้พี่โอ๊ตณัฐพร
อ๋อพี่โอณัฐพรพันฤทธิ์
ผมว่า ณัฐพรพันฤทธิ์เนี่ยผมมองว่าทางบอลดีมากแล้วก็ทางบ้านดีด้วย
อ๋อ
จ้องจ้อง
กำลังจะชงให้อยู่มันรวบไปเล่นซะก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยวเมียเข้ามาด่า
ไม่สนิทกับเขาไงก็เลยไม่ดีก็ไม่กล้าชง
เดี๋ยวเดี๋ยวเมียด่า
อ่าณัฐพรพันฤทธิ์
อ่าเพราะว่า
เพราะว่าทางบอลดีแล้วก็เชิงดี
อ่าแล้วก็แล้วก็เป็นพวกประเภทขึ้นเกมได้จ่ายบอลได้
อืมอืมออกบอลได้อ่าแล้วตัวชนน่ะ
ตัวชนเนี่ยผมให้พี่ใหม่พานุพงษ์วงศาผมว่าคู่นี้ถ้าเล่นด้วยกันอ่ะเป็นคู่ที่ที่ดีมากเพราะว่า
เออแต่ลงตัวเหมือนกันนะ เขาเคยเล่นด้วยกันนี่ใช่ไหม
ใช่ที่เมืองทองแล้วก็ที่ทีมชาติ
เออเออเออ
ผมว่าพี่ใหม่พานุพงษ์เป็นเซนเตอร์ที่แบบเซนเตอร์ธรรมชาติอ่ะ
โอ้แล้วรูปร่างดีทางบอลดีออกบอลได้ด้วยนะพี่ใหม่ชนได้ด้วยออกบอลได้ด้วย
ชน ชนจนตัวเองสลบ
เออ เอออันนี้แนวรับประมาณนี้นะ
กลางเนี่ยกลางรับสองคน
อ่า
หน้าต่างคนหนึ่งผมกำลังจะเลือกว่าสามคนที่ผมเลือกมาเนี่ยไม่รู้ใครจะวิ่งเป็นคนวิ่งไล่บอลตอนนี้
อ่า ก็ถ้าสี่สองสามหนึ่งก็เอาตรงสองก่อน
สองคนตัวรับเนี่ย
อืม
หนึ่งคนผมให้พี่แบนตะวัน
อ๋อพี่แบน
พี่แบนทศตวรรณศรีปาน
ก็อาจจะถอยต่ำกว่าตำแหน่งจริงๆของเขาลงมานิดนึง
เพราะว่าเดี๋ยวคุณจะรู้ว่าทำไมพี่แบนจะมาอยู่ตรงนี้
อ่าโอเค
พี่แบนแน่นอนคลาสสิกอยู่แล้ว
อ่าอ่าสุภาพบุรุษลูกหนัง
อ่าทำได้ทุกอย่าง จ่ายบอลได้ไปกับบอลได้
อืม
อีกคนหนึ่งคือดัสกรทองเหลา
ก็เล่นคล้ายกันเลยนะช่วงที่พีคเล่นดีคล้ายๆทรงคล้ายกันเลย
กลางคู่เนี้ย ใช่ บอลยาวลูกตั้งเตะอะไรต่างๆ
อ่าอ่า
คือคู่นี้คงไม่ต้องบอก
อ่าโอเค
หน้าต่ำ
อืม
เทิดศักดิ์ใจมั่น
อุ้ย
ทำไม
แล้วไปคุณพูดแล้วคุณยิ้มอย่างนี้คุณคุณสัพยอกเขาปะเนี่ย
ผมถึงบอกไงว่าทำไมพี่แบนต้องมาอยู่ตรงนี้เพราะว่าถ้าพี่เทิดมาเล่นตรงนี้กับดัสกรเนี่ยพี่เทิดไม่วิ่งไล่บอลอยู่แล้ว
มึงมาเกมตรงนี้แหละ
พี่เทิดเนี่ยเป็นนักฟุตบอลพรสวรรค์นะผมว่า
เออเป็นคนบ้าเลยติดทีมชาติทั้งฟุตซอลทั้งบอลใหญ่
ผมว่ามันมีอีกอีกนานนะกว่าจะมีนักเตะอย่างเทิดศักดิ์อ่ะคือโอเคเรื่องของยุคสมัยก็แตกต่างกันนะ
อืม อืม อืมอืม
ก็อาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องต้องว่ากันแต่ว่าผมมองว่าพี่เทิดเนี่ยโอ้โหสามกลางเนี่ย
เฮ้ยแต่ลงตัวอยู่
สู้ได้หมดอ่ะ
ลงตัวอยู่
ก็อยู่ที่ใครจะวิ่งไล่บอลเท่านั้นเองผมบอกอ่ะ
ก็ถ้าดูตามอาวุโสก็อาจจะเป็นดัสกรอาจจะเป็นพี่โก้ที่จะต้องวิ่งเยอะหน่อย
กระดัสกร ซึ่งดัสกรก็ขยันขยันวิ่งไล่บอล
เฮ้ยช่วงเขาพีเขาวิ่งได้อยู่
อ้าวโอเค นะสามกลาง
อ่าเอาดีสามคนอ่ะทีนี้ทางกว้างสองคนคุณพูดมาเลยซ้ายขวาคุณเลือกใครยังไง
ยากมากเลยผมให้พี่ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง
ขวาหรือซ้าย
ขวา
อ่ะขวานะตัวรุกฝั่งขวาเป็นพี่ซิโก้
อ่าเพราะ เพราะว่าผมว่าพี่ซิโก้มีความหลากหลาย
อ่ะพี่ซิโก้เล่นได้หมดในแนวรุก
เล่นได้หมดแล้วก็เป็นกองหน้าที่มีคลาสคนหนึ่ง
อืมแล้วตีลังกาสวยด้วย
ครับผม
อ่าเอาทางซ้ายตัวรุกฝั่งซ้าย
ธีรเทพวิโนไทย
เฮ้ยส่วนตัวเลยนี้ธีรเทพรีซอร์
คือไม่ได้เกี่ยวความสนิทหรือว่าเคยโดนด่าด้วยกันมาก่อน แต่ผมมองว่านักฟุตบอลในทีมมันควรจะต้องมี character อย่างรีซอร์บ้างใช่
บุคลิกแบบนี้ นักสู้
ใช่ทำ
ไม่มีถอย
ทำให้เพื่อนเล่นเหลือสิบคนบ้าง
เนี่ยมึงเกมตรงนี้มดตั้งแต่เทิดศักดิ์แล้วเนี่ย
ผม คือฝีเท้าเนี่ยมันโอเคมันก็จะมีคนบอกว่าเจไปไหน
อ่าอ่า
มุ้ยไปไหนอะไรแล้วเนี่ย
อืมไม่ไม่อันนี้ทีมเขาต้องให้เกียรติเขาทีมทีมมดสุรเดช
ใช่ผมผมผมมองในมุมของการที่แบบถ้ามันมีองค์ประกอบที่ผมบอกนะมันเป็นจุดที่ที่ทีมนี้ไม่มีคือเรื่องของความ aggressive อ่ะ
อ่าความดุดัน
คือการไล่บอลอะไรต่างๆผมว่ารีซอร์มีประโยชน์กับทีมมาก
โอเครีซอร์ฝั่งซ้ายทีนี้หน้าเป้าแล้วตัวสุดท้าย
อันนี้ก็ไม่ได้ส่วนตัวนะบอกเลย
หน้าเป้า อ่า
บอลลูนสีมาคา เฮ้ยคุณต้องดูข้างผมเนี่ยเป็นพวกประเภทหน้าก็ได้ปีกก็ได้
อ่าคือคือเล่นได้หมดแต่ต้องมีหน้าเป้า
แต่หน้าเป้าสำหรับผมเนี่ย
หน้าที่ค้ำเลย
ผมบอกเลยว่าถ้าคุยกันจริงๆอ่ะ
อืม
ตั้งแต่หมดยุคพี่โย่งไปเนี่ยมีกองหน้าแบบนี้อีกไหมตัวใหญ่ครองบอลได้
อืม อ๋อที่ที่ว่ากินตั้งแต่บ่ายสามถึงถึงสี่ทุ่ม
ไม่ใช่ ไม่ใช่ คือผมมองว่าแกเป็นกองหน้าที่คนไทยไม่มี
อืมสไตล์นี้ไม่มีจริงๆใช่ใช่
ตัวใหญ่ ลูกกลางอากาศดีแล้วถ้าด้าถ้าดูทันแกสมัยแก
พีคๆอ่ะอืม
พีคๆนะ แกโคตรเร็วนะวิ่งเร็วไปกับบอลได้
อ่า ใช่ใช่
ยิงประตูคม
ลูกลูกหัวก็ดีด้วย
ถูกต้องครบเครื่องเพราะฉะนั้นผมมองว่ายุคของแก
เออเออเออ อืมอืม
มันเป็นยุคที่
แกก็ดีที่สุดในยุคของแกละ
มันมันหาคือเอาง่ายๆว่ายุคเขาอาจจะมีอัลเฟรดมีซิโก้มีเสกสรรมีอะไรก็ว่าแต่แต่ว่า
อืม อืมอืมอืม
แต่ละคนก็มีบทบาท
อ่ะสไตล์ชัดเจนนะพี่โย่งนี่ชัดเจนนอกจาก
ที่แตกต่างออกไปเพราะฉะนั้นนี่คือสิบเอ็ดคนของผม
ครบเครื่องแล้วพี่โย่งนี่ยังเครื่องครบด้วยที่บ้าน
เครื่องเยอะด้วยดี
เอานี่คือ Thailand เอ็กซ์ ไอ ของมดสุรเดชมั่นวิมลเพราะนั้นไม่มีใครที่ไม่มีถูกมีผิดนะนี่
โอ้ตัวสำรองตัวสำรองผมบานเลยเนี่ยนั่งเอ่อ
เอ่อตัวรองคือที่ที่เขาพูดมาแล้วที่เขาใส่ไปไม่ได้ในสิบเอ็ดคนนั่นแหละตามนั้นแหละก็ตามนี้โอ้โหสนุกมาก
ยี่สิบกว่าคน ครับ